รถรถทหารประจำการนะครับ ล็อกกี้นะฮะเครื่อง หก บี ดี หนึ่ง ฝาดำ คันนี้คัสซีปลายมันผุ ถังมีผุฮะผมอยากรู้ว่ามัน อย่างเงี้ยรถอย่างเงี้ยเขาเล่นกันยังไง ไม่รู้ก็จริงถาม อยากรู้ว่า คนที่เขาเก่งเรื่องซากหรือเป็นเรื่องซากช่วยช่วยตอบทีว่า ซื้อราคาเท่าไหร่ผมอยากรู้ล็อกกี้นะลองดูสภาพนะ สภาพยางฮะตามนี้เลยฮะ หัวผุหัว ถ่ายให้เห็นเลยอยากรู้อ่ะ เขาซีผุใน เขาเขาพูดกันนะซับในอะไรทุกอย่างอ่า
บวมซับ บวมซับ
นะครับ ถังน้ำถังน้ำผุเงี้ย ไม่รู้ว่าคนทำถังน้ำแล้วก็ซ่อมได้ป่ะแต่ผมไม่ไม่ซ่อมอ่ะมันมีมีคันหนึ่งทำอีกคันหนึ่งทำได้เยอะกว่า คันนี้เลยเลยลองดูดิว่าถ้าเป็นซากเนี่ยเขาเขาขายยังไงเอ้ยเขาซื้อยังไง มีมีทะเบียนนะฮะ เนี่ยปลายผุปลายท่อนหลังผุ นะครับ มาลุยป่ามาไว้ นะครับ ดูนะฮะ อยากอยากอยากรู้อ่ะมันไม่รู้ก็ถามแค่นี้ไม่ยากคนเรา
ไม่ใช่
ลองดูนะฮะถึงจะท้าช่วยดูหน่อยใครเป็นนะ ใครเป็นช่วยดูหน่อยอ้าว
ถังน้ำมัน
น่าจะอยู่แต่ว่าถอดไปปะ
ไม่แน่ใจ
มันไม่มีเหรอแต่ตัวปั่นอยู่ครบนะ
เออถอดถอดมา
ตัวปั่นอยู่ครบเลยใช่ไหม
ตัวปั่นอันนั้นครับ
นี่ฮะ
ยอย
ยอยไม่อยู่เหรอ
อยู่อยู่ครบแล้ว
เกียร์เครื่องเป็น
ปั่น
หก บี ดี ฝาดำเนี่ยฮะเครื่องติด เดี๋ยวส่งลงใน ข้างล่างคลิปให้ดูครับ ลงในให้ดูเครื่องติด
ของจะฝากยังอยู่
ถูก ไม่เป็นนะนะเราไม่เป็นเลย ไอ้รถรักษานี่ไม่เป็นจริง โดนทิ้งอยู่เลย นะฮะลองดูนะฮะฝากรบกวนหน่อยรบกวนพี่ๆที่เก่งเรื่องชาติดูหน่อย พอถามกันวันนี้ก็ไม่ตอบกักกันอยู่ได้ก็ไม่รู้จะกักไปทำไม อยากรู้อะ ลองดูละเอียดที่ไหนลองช่วยดูให้หน่อยนะ ขอความรู้หน่อย รบกวนหน่อยรบกวนขอความรู้หน่อย นะครับยังไงฝากรบกวนนะขอความกรุณาพี่ๆที่เป็นที่เป็นเรื่องพวกรถพวกนี้เขาจะเก่งผมไม่เก่งเลยผมบอกตรง นะฮะ ฝากคอมเมนต์ฝากดูหน่อยว่า มันไปยังไงได้บ้างนะมีทะเบียนนะครับ ขอบคุณครับ